สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ค่ำคืนแห่งความหลอนครับ เราจะมาล้อมวงกันเล่าเรื่องหลอนๆกันแบบนี้ ทุกคืนวันเสาร์ กับช่วงเสาร์เขย่าขวัญ สำหรับเรื่องหลอนๆใน EP แรกนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งสมัยเรียนม.ปลาย ได้นำมาถ่ายทอดให้ผมได้ฟัง และเป็นเรื่องที่โด่งดัง เป็นที่กล่าวขานกันในหมู่บ้าน และทั้งตำบลนั้นเลยทีเดียวครับ ซึ่งเรื่องนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และก่อนจะไปรับฟังเรื่องนี้ อยากให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง กันด้วยนะครับ คนโบราณ ได้บอกเอาไว้ว่าในคืนวันพระนั้น จะเป็นคืนที่ภูตผีวิญญาณ จะออกมาขอส่วนบุญ จริงหรือไม่ มาฟังเรื่องนี้กันครับ ขอพาทุกคน ย้อนกลับไปในอดีต เมื่อราวๆเกือบ 26 ปีที่แล้วครับ กบ เป็นเพื่อนสนิทของผม สมัยเรียนม.ปลาย ที่โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งครับ กบเล่าให้ฟังว่า เมื่อราวๆปี พ.ศ. 2539 ตอนนั้น กบ น่าจะเรียนอยู่ชั้นป.4 ครอบครัวของกบ มีอาชีพทำไร่ทำนา และเลี้ยงชีพด้วยการหาปูหาปลาตาม ท้องนา มาทำอาหารกินกันในครอบครัว ซึ่งถ้าวันไหน หาปลาได้เยอะ กบก็จะแบ่งนำไปเร่ขายในหมู่บ้าน พอได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว ซึ่งทำให้ กิจวัตรประจำวันของกบนั้น ตอนเช้า ก็ไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือ พอตกตอนเย็นหลังเลิกเรียน ก็จะออกไปทุ่งนา เพื่อหาปูหาปลา ทำอยู่อย่างนี้เป็นประจำครับ แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้กบ จดจำไม่มีวันลืมก็เกิดขึ้นครับ กบเล่าต่อว่า ในตอนเย็นของวันศุกร์ หลังเลิกเรียน พอกบกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นพ่อกำลังเตรียมเครื่องมือในการหาปลา มีเบ็ดไม้ไผ่ มีหม้อแบตเตอรี่ และหัวไฟฉาย ที่เอาไว้ส่องหาปลาในเวลากลางคืน อีกทั้งยังเตรียมกับข้าวไปด้วย กบเห็นแบบนั้น ก็รู้ทันทีว่า คืนนี้ พ่อต้องออกไปหาปลา และค้างคืนที่ทุ่งนาอย่างแน่นอน ซึ่งปกติ กบจะไปหาปลากับพ่ออยู่สองคนบ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยได้ค้างคืนเลย แต่ในวันนี้ครับ กบไม่คิดว่าพ่อจะออกไปหาปลา นั่นเพราะว่า ในวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันออกพรรษา กบจึงทักพ่อไปว่า พ่อ พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษานะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ พ่อจะออกไปหาปลาอยู่เหรอ พ่อของกบ ก็ตอบกลับว่า คืนนี้แหละ น่าจะได้ปลาเยอะ เพราะคนไม่ค่อยออกไปหาปลากัน จะได้ไม่มีใครมาแย่ง เดี๋ยวคืนนี้ พ่อจะพาไปปักเบ็ดที่โคกยายสา ซึ่งคำว่าโคกในภาษาอีสานนั้น ก็จะหมายถึง ป่าที่อยู่ในที่สูง หรือทุ่งนา ที่ติดกับชายป่าครับ กบได้ยินแบบนั้น ก็ถึงกับชะงักไปพักหนึ่งครับ นั่นเพราะคืนนี้ เป็นคืนวันพระใหญ่ และบรรยากาศในทุ่งนา แถวชายป่าจะน่ากลัวมาก แถมยังเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่ เคยเล่าให้ฟังว่า ในวันพระใหญ่ จะมีภูตผีวิญญาณออกมาขอส่วนบุญด้วย นั่นยิ่งทำให้กบ รู้สึกกลัว และขนลุกมากขึ้นกว่าเดิม ในเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับ กบกับพ่อก็เก็บของใส่กระเป๋าสะพาย เตรียมข้าวปลาอาหารเสร็จ ทั้งสองคนก็ปั่นจักรยานกันออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังที่หมายครับ ซึ่งพ่อเป็นคนปั่น กบเป็นคนซ้อน พร้อมกับสะพายข้าวของ และเตรียมข้องสำหรับใส่ปลาไปด้วย สองพ่อลูกครับ เดินทางด้วยจักรยานโบราณเก่าๆคันหนึ่ง ปั่นไปตามถนนที่เป็นดินแดง ในหมู่บ้าน และเริ่มลัดเลาะออกไปทางทุ่งนา ซึ่งต้องบอกว่า บรรยากาศสองข้างทางจะเป็นป่าที่มืดทึบ กบเล่าว่า อากาศตอนนั้นนิ่งๆ เย็นเยือกชวนขนหัวลุกจริงๆ ระหว่างทาง กบแทบไม่เห็นชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนาเลย เหมือนกับว่า วันนี้จะมีแค่สองพ่อลูกเท่านั้น ที่ออกมาทุ่งนา และประมาณเกือบ1 ชั่วโมงครับ กบและพ่อของกบก็มาถึงโคกยายสา ตรงหน้าทางเข้า มีต้นตาลอยู่2 ต้นครับ ห่างกันราวๆ3 เมตรได้ ซึ่งกบมองดูแล้ว ดูเหมือนเป็นซุ้มประตูทางเข้า ยังไงอย่างนั้นเลย พ่อจอดจักรยานพิงไว้กับต้นตาลเลย ข้างหน้ามองไปเป็นทุ่งนาสีเขียวขจี ที่ปลายทุ่งนาชายป่ามีเถียงนาเก่าๆอยู่หลังหนึ่งครับ ที่ยายสาและตาจ่อย เอาไว้สำหรับพักพิงหลบแดดหลบฝน ตอนที่ทำไร่ไถนา ลักษณะเถียงนาครับ จะมีเสาไม้เก่าๆ6 ต้น มีชานพักและที่นอนที่เป็นพื้นยกสูงขึ้นอีกชั้นหนึ่ง กบกับพ่อขนข้าวของอุปกรณ์มาที่เถียงนาครับ คืนนี้กะว่าจะพักค้างอ้างแรมที่นี่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ที่เวลาออกไปหาปลากบกับพ่อก็จะพักตามเถียงนาของชาวบ้านอยู่ตลอด พอจัดแจงที่พักแรมเสร็จ พ่อของกบก็ออกไปเดินปักเบ็ดตามนาข้าวและแถวลำห้วย โดยให้กบรอที่เถียงนาครับ เวลาผ่านไปราวๆ1 ชั่วโมงครับ ฟ้าเริ่มมืด บรรยากาศเริ่มหนาวเย็นเยือก พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า กบจึงเริ่มก่อกองไฟ ที่ข้างๆเถียงนา แล้วก็เตรียมกับข้าวไว้รอพ่อกลับมา แต่ในระหว่างที่รอพ่ออยู่ครับ กบบอกว่า บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท ไม่มีแม้เสียงกบเสียงเขียด หรือแม้แต่เสียงจิ้งหรีดร้องเลยแม้แต่ตัวเดียว บรรยากาศมันเงียบผิดปกติครับ ทันใดนั้นเอง กบได้ยินเสียง เหมือนคนกำลังเดิน แหวกหญ้าแห้ง ออกมาจากป่าข้างเถียงนา ดังแครก แครก กบหันไปตามเสียงครับ แต่มองเห็นว่า ไม่มีตัวอะไรโผล่ออกมาจากป่านั้นเลย เพราะเวลานี้นั้น ป่านั้นได้มืดสนิทแล้วครับ แล้วเสียงก็เดิน วนรอบไปอีกฟากของเถียงนา ทำให้กบขนหัวลุกสู้ขึ้นทันที กบร้องตะโกนเสียงหลงเลยครับ แล้วรีบคว้าแบตเตอรี่ ที่ส่องไฟ วิ่งลงไปทุ่งนาเพื่อจะไปหาพ่อทันทีครับ ในจังหวะนั้นเอง พ่อของกบ ก็กำลังเดินมาที่เถียงนาพอดี พ่อถามว่า เป็นอะไรลูก กบบอกพ่อว่า ผีหลอก ผีหลอก พ่อผีหลอกผม มีเสียงเดินออกมาจากป่า ตัวสั่น พูดจาลิ้นรัว ฟังไม่ได้ความเลย ด้วยความกลัว พ่อจึงปลอบว่า ไม่มีอะไรหรอกลูก แค่เสียงลมพัดต้นไม้ใบหญ้า ก็เท่านั้นเอง อย่าคิดมากเลย แล้วพ่อก็พากบมาพักที่เถียงนา แล้วบอกกับกบว่า เดี๋ยวพ่ออยู่ด้วย ไม่มีอะไรหรอก เรามากินข้าวกันดีกว่า เวลาผ่านไปราวๆ 2 ถึง 3 ชั่วโมงครับ หลังจากที่ กบกับพ่อ ได้กินข้าวเย็นเสร็จแล้ว พ่อก็เอนตัวลงพักผ่อน สักพักหนึ่ง ตอนนี้เวลาราวๆ เกือบจะ 4 ทุ่มได้ พ่อก็เลยพากบ ออกไปดูเบ็ดที่ปักไว้ตามนาข้าวครับ กบก็สะพายข้อง และหยิบแบตเตอรี่ รีบเดินตามพ่อไปทันที แต่วันนี้แปลกมากครับ ไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียว ที่จะมากินเบ็ด ซึ่งผิดปกติ ซึ่งเวลาประมาณนี้ ปลาน่าจะ ติดเบ็ดบ้างแล้ว แล้วเวลาก็ผ่านไปครับ กบกับพ่อเดินดูเบ็ดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มมีกบมีปลามากินเบ็ดบ้างแล้ว พอเริ่มเหนื่อย พ่อจึงพากบเดินกลับมาพักที่เถียงนาครับ แต่พอมาถึงเถียงนาครับ จะมีเบ็ดอยู่คันหนึ่ง ที่พ่อปักไว้ ข้างๆเถียงนา พ่อส่องไฟไปเห็นแล้ว ว่ามีปลาติดเบ็ดครับ เสียงปลาดิ้น ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย กบดีใจมาก คิดว่าวันนี้น่าจะได้ปลาตัวใหญ่ พ่อรีบวิ่งไป และกบก็รีบวิ่งตามพ่อไป พ่อวิ่งไปถึงเบ็ด แล้วนั่งลงเพื่อจะปลดเอาปลาที่ติดเบ็ดนั้น เสร็จแล้วพ่อก็เอาปลา มาใส่ลงในข้อง ที่กบสะพายอยู่ และในขณะนั้นเองครับ แสงไฟจากไฟฉายที่คาดอยู่บนหัวของพ่อนั้น สาดไป ข้างหน้า พ่อมองเห็นเป็นเสาไม้สองต้น ปักอยู่ในนาข้าว พ่อของกบสาดไฟกลับมาส่องอีกทีด้วยความสงสัย พ่อเห็นมันเป็นเสาไม้เก่าๆสีดำคล้ำ เหมือนมีน้ำซึมออกมาแฉะๆพ่อเอะใจว่าเถียงนามีเสาแค่6ต้น แล้วเสา2ต้นที่ปักอยู่ในนาข้าว ติดติดกับเถียงนา สองเสานี้มาจากไหน ยังไม่ทันได้หายสงสัยครับ เสาสองต้น เหมือนเริ่มขยับ พ่อก็ตกใจ จึงค่อยๆสาดไฟแหงนขึ้นไปดูครับ พร้อมกันนั้น กบก็สาดไฟแหงนตามขึ้นไปด้วย กบกับพ่อ ถึงกับชะงัก และช็อกไปเลยครับ พร้อมตะโกนเสียงหลงโวกเวกโวยวายเลย เพราะเสาที่เห็น มันไม่ใช่เสา มันกลายเป็นขาของคนครับ แต่ขาคู่นี้ มันยืดขึ้นไปหนีแสงไฟ ยิ่งพ่อส่องไฟขึ้นไปสูงเท่าไหร่ ขาคู่นั้นยิ่งยืดสูงขึ้นไปบนฟ้าครับ พร้อมกับเห็นตัวคน และมือยาวๆที่ยืดลงมาข้างล่าง พร้อมกับ เสียงร้อง ด เสียงร้องวีดแหลมๆ กบตะโกนเสียงดังเลยครับว่า ผีหลอก กบตัวสั่น เสียงสั่น ร้องโวยวาย พร้อมกับพ่อของกบ ตะโกนว่า ผีเปรต เท่านั้นแหละครับ ทั้งสองคน วิ่งฝ่านาข้าว เป็นทางยาวไปเลย พร้อมตะโกนผีเปรตผีเปรต ทั้งพ่อและกบทิ้งของทุกอย่างครับ ตอนนี้หม้อแบตเตอรี่ เบ็ด และข้องที่ใส่ปลา ทิ้งกระจัดกระจายวิ่งหนีกระเจิง ไปที่ทางออกที่เป็นต้นตาลสองต้น และมีจักรยานจอดพิงอยู่ครับ ขณะที่พ่อและกบวิ่งไปถึงที่ต้นตาล ในขณะที่พ่อกำลังจะจับแฮนด์จักรยาน เตรียมจะคร่อมปั่นออกไปนั้น ก็ได้ยินเสียง เหมือนมีลูกอะไรสักอย่างหล่นตุบ ลงมาอย่างแรง แล้วกลิ้ง กลิ้ง กลิ้งตามจักรยานมา กบหันหลังไปมองดู เหมือนว่าจะเป็นลูกมะพร้าวแห้งแต่ก็นึกขึ้นได้ ว่านี่มันคือต้นตาล ทำไมมีลูกมะพร้าวพอกลิ้งมาใกล้ๆมันคือหัวของคนครับ หัวที่แห้งซีด ใบหน้าซีดเหลือง ดวงตากลมสีขาว เหลือกถลนออกมาจากเบ้าตา แล้วมีเสียงร้องวีด ทั้งสองคนทิ้งจักรยาน วิ่งหนีสุดชีวิตครับ โดยขณะที่วิ่งนั้น พ่อของกบ ได้หันกลับไปมองข้างหลัง ต้นตาลทั้งสองต้น กลายเป็นขาของผีเปรตตนนั้นครับ มีมือยาวๆที่กำลังกวักมือเรียกทั้งสองคน เหมือนกับว่าจะเรียกให้กลับมา เท่านั้นแหละครับ ทั้งสองคนรีบโกยวิ่งกลับเข้าหมู่บ้าน กบเล่าว่า เราทั้งวิ่งทั้งเดินสลับกัน ใช้เวลาไม่นาน ก็วิ่งมาถึงหน้าบ้าน แม่ถึงกับตกใจ ที่ทั้งสองคน ร้องโวยวาย วิ่งมา ภาพที่แม่เห็น คือทั้งสองคน ผมตั้งชี้ฟ้า หน้าซีด เหงื่อแตก ตามเนื้อตามตัวเลอะไปด้วยโคลน และต้นไม้ใบหญ้า แม่จึงได้ถามว่า เป็นอะไรกันสองคนพ่อลูก วิ่งหนีอะไรมา พ่อไม่พูดอะไร เดินส่ายหน้าเข้าบ้านไป แต่กบ ได้เล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง ถึงสิ่งที่ได้พบเจอ แล้วแม่ก็ปลอบขวัญ เรียกขวัญเอ๋ยขวัญมานะลูก ขวัญมาอยู่กับลูกแม่นะ และบอกกับกบว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะพาไปรดน้ำมนต์ที่วัด คืนนั้นทั้งสองพ่อลูก ถึงกับไข้ขึ้นเลยครับ แม่ต้องหายามาให้กินทั้งสองคน แล้วค่ำคืนอันโหดร้ายก็ผ่านไป พอถึงตอนเช้าก็มีเพื่อนบ้าน ลุงป้าน้าอา มารวมตัวกันที่บ้าน พ่อของกบได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟัง ทุกคนต่างสรุปและเห็นตรงกันว่า น่าจะเป็นผีเปรตของทิดกอบ ที่ตายไปเมื่อ1 ปีก่อน และคาดว่าเปรตทิดกอบคงไปเฝ้าที่นาของเขาเอง หลังจากนั้น แม่ก็พากบกับพ่อไปหาหลวงพ่อที่วัดเพื่อรดน้ำมนต์ จึงได้อาการดีขึ้นครับ และหลวงพ่อ ท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่า ทิดกอบ ก่อนที่จะเสียชีวิต เคยมาบวชที่วัดแห่งนี้ และตอนที่บวชทิดกอบ ได้ขโมยเงินที่ตู้บริจาคของทางวัด ที่ชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญไว้ และตอนก่อนบวชนั้น ทิดกอบเป็นคนติดเหล้าอย่างหนักครับ เวลาดื่มเหล้าเมา ก็ชอบตบตีทำร้ายพ่อแม่ นั่นก็คือยายสา และก็ตาจ่อยนั่นเองครับ ชอบด่าแม่ด่าพ่ออยู่เป็นประจำ ทำให้เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว ต้องเกิดเป็นผีเปรตนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องเล่าเรื่องนี้ ในส่วนตัวผมนั้น ได้ฟังครั้งแรก ผมเองยังขนหัวลุกเลยครับ ตอนที่ขาคู่นั้น ยืดขึ้นไปบนฟ้า แล้วเห็นตัวเปรต แล้วยังมีเสียงร้องวีด ทำเอาผม หลอนไปหลายวันเลยครับ เอาล่ะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ผมก็ต้องขอจบ เรื่องราวหลอนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่อง หลอนๆเรื่องต่อไป ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับ